สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของคาร์ซีทหรือที่นั่งนิรภัยนะคะสำหรับเด็กนะคะคาร์ซีทเนี่ยถือเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะที่ใช้ในการเดินทางเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะสามารถเกิดได้ทุกเมื่อค่ะ เริ่มแรกนะคะ วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการการเลือกคาร์ซีทนะคะ อันแรกเลยคาร์ซีทที่เราเลือกนะคะ ก็จะต้องได้มาตรฐานที่มีความปลอดภัยค่ะ โดยจะต้องมีเข็มขัดนิรภัยรัดตำแหน่งบริเวณทั้ง 5 จุดนะคะ ก็คือมี 2 ตำแหน่งที่บริเวณไหล่นะคะ 2 ตำแหน่งบริเวณสะโพก แล้วก็ 1 จุดนะคะ อยู่ที่บริเวณระหว่างขาค่ะ ถัดมานะคะในการเลือกคาร์ซีทหมอก็จะแนะนำในการซื้อคาร์ซีทมือหนึ่งเสมอ แต่หากมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งคาร์ซีทที่เป็นลักษณะมือสองนะคะ หมอก็จะแนะนำให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยเสมอค่ะ รวมถึงดูปีที่ผลิตด้วยนะคะ แล้วก็ทดสอบความปลอดภัยดูว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า รวมถึงตรวจเช็คเรื่องของการติดตั้งด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคาร์ซีทนะคะที่เราเลือกเนี่ยก็ควรจะเลือกตามอายุน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ซึ่งในคาร์ซีทแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีการรองรับน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการเลือกคาร์ซีทตามอายุต่างๆนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็จะมาเริ่มที่แรกเกิดจนถึงอายุ 2-4 ปีนะคะ โดยคาร์ซีทสำหรับเด็กวัยนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น rear facing นะคะ ก็คือคาร์ซีทเนี่ยจะมีการหันไปที่ด้านหลังของตัวรถ โดยมีการติดตั้งที่บริเวณเบาะหลังนะคะ โดยคาร์ซีทเนี่ยก็จะมีเข็มขัดนิรภัยทั้งหมด 5 จุดดังที่ได้กล่าวไปนะคะ โดยคาร์ซีทสำหรับเด็กวัยนี้เนี่ยก็จะต้องครอบคลุมตั้งแต่ศีรษะลำคอแล้วก็กระดูกสันหลังนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมักรองรับเด็กเนี่ยน้ำหนักที่ไม่เกิน 10 กิโลนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องดูนะคะ เนื่องจากคาร์ซีทแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มีความสามารถในการรองรับน้ำหนักที่ได้มากสุด แล้วก็รวมถึงส่วนสูงเนี่ยแตกต่างกันไปตามท้องตลาดนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กที่อายุ 4-7 ปีนะคะ เมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นนะคะ เราก็จะมีการปรับคาร์ซีทค่ะ เรียกว่า forward facing นะคะ ก็คือติดตั้งคาร์ซีทที่บริเวณเบาะหลังของตัวรถ โดยคาร์ซีทเนี่ยก็จะหันไปที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ซึ่งคาร์ซีทสำหรับอันนี้เนี่ยก็มีการแตกต่างตามน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของเด็กเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นและขนาดแล้วก็ส่วนสูงของเขาเนี่ยเกินกว่าที่นั่งนิรภัยหรือคาร์ซีทจะรองรับได้นะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนมาใช้เป็น booster seat หรือว่าที่นั่งเสริมนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับเด็กที่อายุ 8 ปีขึ้นไปค่ะ โดย booster seat อันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะเสริมที่ทำให้เด็กนะคะ สามารถใช้เข็มขัดนิรภัยของตัวรถได้ค่ะ โดยตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ที่ทำให้เด็กคาดได้อย่างปลอดภัยเนี่ยก็คือเข็มขัดนิรภัยเหล่านี้นะคะ จะต้องห้ามพาดผ่านที่บริเวณคอและใบหน้านะคะ ควรจะพาดผ่านบริเวณไหล่อกนะคะ แล้วก็ต้นขาด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่เหมาะสม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กก็จะนั่ง booster seat หรือที่นั่งเสริมนะคะ จนอายุอย่างน้อยประมาณ 9-12 ปีค่ะ หรือสูงอย่างน้อยประมาณ 140 เซนนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับเด็กที่อายุน้อยกว่า 13 ปีทุกคนนะคะ หมอก็จะแนะนำให้นั่งแต่ที่เบาะหลังเสมอค่ะจำไว้เสมอนะคะ รถออกลูกต้องนั่งคาร์ซีทเพราะความรักและความรับผิดชอบของพ่อแม่คือการปกป้องลูกน้อยตั้งแต่ยังเล็กค่ะ ขอบคุณค่ะ